พบว่าจุด ที่ว่างเว้นจากการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยตอนนี้มีอยู่สองกลุ่มรอยเลื่อนก็คือกลุ่มรอยเลื่อนที่ อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศภูฏาน กับต่อกับอัสสัมของอินเดียที่ต่อกันเป็นแนวตรงนี้สองบล็อกเนี้ยที่เคยเกิดเมื่อปี 1947 กับปี 1950 ปี 1950 เนี่ยที่อัสสัมเคยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่เลย 8.7 ริกเตอร์คนเสียชีวิต 100,000 คน ที่ ภูฏานเนี่ยเคยเกิดประมาณ 7.3 ตรงนี้ว่างเว้นมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับถึงประมาณเท่าไหร่ 50-60 ปี แต่นี่เราไม่รู้ว่าพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าข้อมูลมันมีอยู่เท่านั้น มันอาจ จะแจ็คพอตภายใน 10 ปี 20 ปีข้างหน้าก็ได้ หรืออาจจะเป็น100 ปีก็ได้แต่นี่พฤติกรรมตรงนี้เนี่ย เราคงจะต้องเขาเรียกอะไร ศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลไป แต่จริงแล้วถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ในกลุ่มรอยเลื่อนที่อยู่ใกล้กับตรงนี้นะฮะใกล้ๆกับสิกขิมเนี่ย มันมีพฤติกรรมที่เร็วที่สุดก็คือประมาณสัก80 ปีก็มี นะครับที่หมายก็รอบการเกิดก็มีคือแต่ละจุดเนี่ยรอบการเกิดจะไม่เท่ากันพฤติกรรมก็ไม่เหมือนกัน
และนี่
รอบของการเกิดเนี่ย นะจากดูข้อมูลทางวิชาการทั้งหมดนะเราโดยที่เราเอาข้อมูลของการศึกษาแผ่นดินไหวย้อนกลับไป500 ปีเนี่ยของบริเวณเทือกเขาทิเบตทั้งหมดเนี่ย ไล่ตั้งแต่ อัสสัมทางตะวันออกนะฮะติดกับชายแดนพม่าจนถึงอัฟกานิสถานทางตะวันตก ระยะทางทั้งหมดเนี่ยของแนวรอยมุดตัวทั้งหมดเนี่ย 2,000 กิโล นะครับแล้วก็ มีระบบรอยเลื่อนค่อนข้างจะเยอะเราพบว่า ในช่วง500 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในระบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีระบบรอยเลื่อนทั้งหมดที่เราจากการศึกษา แล้วผมอ้างอิงนะแล้วก็หมายความว่าค้นเพิ่มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีกลุ่มพฤติกรรมของรอยเลื่อนทั้งหมดอยู่11 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มรอยเลื่อนที่เกิดแผ่นดินไหวคราวนี้ที่เนปาลเนี่ยนะมันเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับตัวกาฐมาณฑุเนี่ยเราพบว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยรอบการเกิดเขาเนี่ยอยู่ประมาณ160ถึง180 ปี ตรงเนี้ย ว่างเว้นจากการเกิดแผ่นดินไหวมาแล้วเนี่ย180 ปีเคยเกิดหลังสุดเนี่ยเมื่อปีค.ศ. 1833 นะครับตรงนี้มันเป็นช่องโหว่อยู่นะครับและจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจผิดคิดว่ารอบการเกิด80 ปีไม่ใช่เราไปเอาแผ่นไหวจุดหนึ่งเนี่ยของอีกหนึ่งรอยอีกกลุ่มรอยเลื่อนมาอ้างอิง นะครับก็เป็นคนระบบกัน แต่ระบบทั้ง11ระบบตรงเนี้ยพฤติกรรมเขาจะไม่เหมือนกัน นะครับบางรอยเลื่อนเนี่ยเขาก็ประมาณสัก160 180บางรอยเลื่อน500 ปีบางรอยเลื่อนเนี่ย70 ปี60 ปี นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป แล้วโอกาสที่ ชาวเนปาลจะได้สบายใจได้โอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะอันนี้จากข้อมูลทางวิชาการที่เรามีอยู่นะ ก็ มันบอกว่าก็คงใช้เวลาเป็น100 ปี
และในแดน